I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้น คล็อปป์กับการเผชิญพายุที่แอนฟิลด์อีกครั้ง ช่วงเวลาที่แย่ๆ3เกมจากทุกรายการคือจำนวนนัดที่ลิเวอร์พูลสามารถเก็บชนะได้จากการลงเล่น 11 นัดหลังสุด โดยในส่วนที่เหลือแบ่งเป็นการแพ้ถึง 3 เกม กับเสมออีก 5 ถ้าจะเจาะลึกลงไปอีกก็จะพบว่าในจำนวนนั้นเป็นการชนะในลีกเพียงแค่ 2 เกม จากเกมพรีเมียร์ลีก 8 นัด นี่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่โชว์ฟอร์มได้น่าหวาดกลัวในช่วงหลายฤดูกาลก่อน ถึงขนาดก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ยุโรปและทั้งแชมป์ลีกของอังกฤษได้จริง จริงอยู่ว่ามันมีหลายปัจจัยที่ทำให้พวกเขามีผลงานแบบนี้ อย่างเช่นการที่แกนหลักหลายคนได้รับบาดเจ็บและฟอร์มตก ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคงเครียดพอสมควร แต่ถึงกระนั้นนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอร์เก้น คล็อปป์ เผชิญกับช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลมีผลงานแง่แย่ติดกันแบบนี้ ก่อนที่จะก้าวข้ามมันไปได้ และวันนี้เราจะย้อนไปดูกันอีกครั้งนะครับว่ามีเกมไหนบ้างที่หงส์แดงของพวกเรานะครับเคยเข้าขั้นถึงอาการน่าเป็นห่วง แต่ยังสามารถปลุกทีมให้กลับขึ้นมาได้อีกครั้ง เริ่มต้นกันที่เดือนเมษายนจนถึงเดือนพฤษภาคม แม้จะเพิ่งเข้ามาคุมทีมในช่วงเดือนตุลาคมในปี 2015 แต่เจอร์เก้น คล็อปป์ก็สามารถนำทีมไปได้ไกลถึงนัดชิงชนะเลิศของศึกยูโรปาลีกและในรายการลีกคัพแม้ว่าจะชวดแชมป์ในลีกคัพในปลายเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2016 แต่มันก็ไม่ถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวที่รุนแรงอะไรมากนัก อย่างไรก็ตามในช่วงโค้งสุดท้ายฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ลิเวอร์พูลที่เคยเล่นได้อย่างร้อนแรง กลับมาเครื่องสะดุด ชนะเพียงแค่ 2 เกมจาก 11 นัดสุดท้ายของซีซั่นดังกล่าว และที่สำคัญหนึ่งในนั้นคือพวกเขาไม่ชนะ นั่นได้แก่เกมยูโรปาลีกในนัดชิงดำกับเซบียาจนทำให้ทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องชวดแชมป์ไปแบบน่าเสียดาย แต่ถึงกระนั้นพอเริ่มต้นฤดูกาลใหม่เจอร์เก้น คล็อปป์ก็พาทีมทำงานได้อย่างสุดยอด ด้วยการแพ้แค่ 1 นัดจาก 17 เกมแรกของซีซั่น 2016 ถึง 2017 โดยเกมเดียวที่แพ้ก็คือเกมลีกที่ปาชัยต่อเบอร์ลี่ 2-0 2. เดือนมกราคมในปี 2017 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2017 เจอร์เก้น คล็อปป์เริ่มปี 2007 ด้วยการพาทีมเสมอซันเดอร์แลนด์ 2-2 ในลีก แน่นอนว่ามันทำให้สาวกลิเวอร์พูลเสียดายอยู่บ้าง เมื่อพิจารณาถึงการที่นัดก่อนหน้านั้นพวกเขาเพิ่งปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกมาได้บันมาดแต่มันก็ไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกแย่อะไรมากนัก น่าเศร้าที่แท้จริงแล้วเกมเจ๊ากับแมวดำคือลางแห่งหายนะเพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการชนะเพียง 2 เกมจาก 12 นัดติดต่อกันในทุกรายการของลิเวอร์พูล โดยช่วงเวลาเดียวกันนั้น เขาไม่เคยชนะใครเลย 5 นัดติดต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นการแพ้สวอนซี 2-3 ในเกมลีกปราชัยต่อเซาท์แฮมป์ตัน 0-1 ในเกมลีก แพ้วูลแฮมป์ตัน 1-2 ในศึกเอฟเอคัพ และเสมอเชลซี 1-1 ในเกมลีก และมาพ่ายฮัลล์ซิตี้ 2-0 ในเกมลีก เกมแพ้เลสเตอร์ซิตี้ 1-3 เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ก็ถือเป็นจุดสิ้นสุดของเวลาอันขมขื่น เพราะหลังจากเกมนั้นไปแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่แพ้ใคร 7 นัดติดต่อกันในทุกรายการ แบ่งเป็นชนะ 5 เกม และเสมอ 2 เกม ในเดือนกันยายนในปี 2007 ถึงเดือนตุลาคมในปี 2017 หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ได้อย่างสวยหรูด้วยการไม่แพ้ใครเลย 5 นัดแรกของซีซั่น ก็มาสะดุดในการแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในลีก 5-0 และเกมนั้นก็เป็นเหมือนทำให้พวกเขาเครื่องสะดุด เพราะในอีก 9 เกมต่อมาทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์สะกดคำว่าชนะเป็นอีกเพียงแค่ 2 เกม ช่วงเวลาอันน่าเศร้า 10 นัดติดต่อกันของทีมได้สิ้นสุดลงไปพร้อมกับการแพ้สเปอร์ในลีก 1-4 ในวันที่ 22 ตุลาคมทำให้บทสรุปแล้วในช่วง 10 นัดดังกล่าวพวกเขาแพ้ไปทั้งหมด 3 ครั้ง และเสมออีก 5 ครั้ง ซึ่งหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่แพ้ใครอีกเลยถึง 18 นัดติดต่อกัน ก่อนที่จะต้องมาพบกับความปราชัยอีกครั้งด้วยฝีมือของสวอนซีในเกมลีก ในเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2020 ถึงเดือนกรกฎาคมในปี 2020 ดูจากระยะเวลาของเดือนแล้วน่าอาจจะตกใจนิดหนึ่ง แต่ชี้แจงก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งมันมาเป็นเพราะลีกยุโรปเคยพักไปนานจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้จำนวนเกมไม่ได้เยอะระดับแต่หลัก 20 นัดแต่อย่างใด ความเลวร้ายดังกล่าวเริ่มต้นด้วยการแพ้อาร์โนกมาเร็ต 0-1 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก โดยสุดท้ายแล้วมันก็ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ไปโดยรวมถึง 5 นัดนะครับจาก 9 เกมในทุกรายการ นับรวมแพ้แอตเลติโกมาดริด 2-3 ในช่วงต่อเวลาพิเศษของเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 ขณะเดียวกันในช่วงเวลานั้นพวกเขาก็ชนะแค่ 3 นัด แน่นอนเกมสุดท้ายของช่วงเวลาอันเลวร้ายที่เป็นการแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-0 นะครับเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมอาจไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายแรงอะไร เพราะในตอนนั้นลิเวอร์พูลการันตีแชมป์ไปแล้ว แต่มันก็เป็นสกอร์ที่ทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์ผิดหวังในระดับหนึ่ง และเขาก็ทำให้ทีมแก้ตัวได้ด้วยการเอาชนะอาร์เซนอล 2-0 จนทำให้ลิเวอร์พูลปิดฤดูกาลด้วยการแพ้นัดเดียวในช่วง 6 เกมสุดท้ายของซีซั่น 2019 ถึง 2020 นี่คือช่วงเวลาที่เลวร้ายที่เราเคยผ่านมานะครับ แล้วก็ผ่านมาได้แล้วก็ ฟอร์มโหดขึ้นมาทุกครั้งที่ผ่านมาได้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ พี่หมูฟังนะครับ เจอร์เก้น คล็อปป์ส่งข้อความถึงมูรินโญ่หลังตกรอบ FACup ชี้เกมนี้หงผิดตรงไหน เจอร์เก้น คล็อปป์นะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลส่งข้อความถึงโจเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังร่วงตกรอบฟุตบอล FACup ด้วยในมือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เจอร์เก้น คล็อปป์ให้สัญญาว่าลิเวอร์พูลจะพร้อมสำหรับความอันตรายในเกมโต้กลับของท็อตแนมสเปอร์ของโจเซ่ มูรินโญ่ที่จะเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกในวันพฤหัสบดีนี้หลังเกมเอฟคัพที่พ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะไปได้ 3-2 ในศึกฟุตบอลเอฟคัพรอบที่ 4 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งความพ่ายแพ้ดังกล่าวก็เท่ากับเป็นการขยายสถิติฟอร์มอันแย่ของลิเวอร์พูลในระยะหลังออกไปอีกโดยพวกเขาเอาชนะ ได้แค่ทีมเด็กของอาร์เซนอลนับตั้งแต่ถล่มคริสตัลพาเลซ 7-0 ในช่วงคริสต์มาสและเจอร์เก้น คล็อปป์ก็เปิดเผยว่า ทีมของเขาผิดที่กระตือรือร้นมากไปหน่อยที่จะทำประตูที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มีแง่บวกมากมายในเกมเราเริ่มต้นไปในเชิงบวกกันอย่างเต็มที่ เจอร์เก้น คล็อปป์กล่าวกับ beIN Sports จากนั้นเราเสียบอลในจังหวะที่ไม่ถูกต้องซึ่งนำไปสู่การโต้กลับของแมนยู พวกเขาไม่ได้ทำประตูในการโต้กลับครั้งแรกแต่พวกเขาทำประตูในจังหวะที่ 2 หรือที่ 3 ในช่วงเวลานั้นคุณเห็นว่าเมื่อคุณไม่ได้ทำประตูมาสักพักคุณเลยต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นเป็นอย่างมากคืนนี้เราพยายามมากเกินไปหน่อยในช่วงเวลาเหล่านั้นเรามีทางเลือกในแดนหน้ามากเกินไปหน่อยและไม่มีใครที่ช่วยปกป้องกันมากเท่าไหร่นักดังนั้นนั่นคือวิธีที่พวกเขาได้ประตูแรก2ประตูจากโมฮาเหม็ด ซาลาห์ทำให้เจ้าตัวซัดรวมกัน19ประตูจาก28นัดรวมทุกรายการมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับโมซาลาห์ดีสำหรับความมั่นใจเจอร์เก้น คล็อปป์กล่าวถึง2ประตูจากดาวเตะจากแดนมัมมี่เรายิง2ประตูเรามีช่วงเวลาอื่นๆที่สามารถทำประตูได้ด้วยเช่นเดียวกันเรามีเวลาอื่นๆ ที่เราสร้างสรรค์โอกาสดีๆ เมื่อทีมเจอกับการเล่นลับลึกดังนั้นจึงมีสิ่งดีๆมากมายและเพื่อกลับมาสู่เส้นทางการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกทริปที่จะเดินทางออกไปเยือนท็อตแนมสเปอร์จึงมีความสำคัญมากและเจอร์เก้น คล็อปป์ก็คิดว่าทีมของเขาพร้อมแล้วเหมือนกันบททดสอบที่ดีในค่ำคืนนี้สำหรับคู่ต่อสู้รายต่อไปของเราเราจะเล่นกับท็อตแนมและให้เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้ย่ำแย่เกินไปในการโต้กลับเช่นเดียวกันเจอร์เก้น คล็อปป์กล่าวใช่แล้วเราควรทำสิ่งให้ดีกว่านี้ผมรู้ว่าเด็กๆจะทำได้ดีกว่านี้แน่นอน นัดต่อไปนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ 28 มกราคมนี้นะครับ ก็ต่อไปเป็นเดือนกุมภาพันธ์มีแต่เจอหนักๆเท่านั้นเลยนะฮะสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับจะเป็น สรุปข่าววันที่ 25 มกราคมนะครับ